เพื่อนๆวันนี้เรามา ให้อาหาร กันในสวนสัตว์ที่เอเคย สวนสัตว์ของที่นี่นะคะ ใครเข้าใครออก ก็ได้เอาขนมปังมาให้ค่ะซื้อขนมปังมา 7-8 ยูโร เอามาให้ เดี๋ยวเราไปดูกัน เป็นรถของเจ้าหน้าที่เปล่า เฮ้ยมันเดินมาไหมเห็นไหม เจ๊มาดูกล้องหนูหน่อยได้ป่ะว่ามันติดหรือเปล่า กวางมันไม่มาน่ะกวางมันนอนอยู่ตรงโน้นน่ะ เก็บกินสิคะตัวเล็กมาก เห็นป่ะ
เห็นเห็นเห็นขึ้นนิดนึง โอเค
กวางมันไม่มา นู่นเจ๊ไปไล่อันนู้นมานี่สิ
<laughs> มันมาแล้วมันมาแล้ว <laughs> มันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้วล่ะ
ซื้อขนมปังมาเนี่ยค่ะซื้อมา มาเอา ดูมันตกมันก็ไม่เก็บกินนะ
ตรงนี้มืดเราต้องถ่ายทางนี้
หน้ากวางต้องเอากวางมา ต้องเอากวางมา กวางเราต้องไปโยนฝั่งนู้นละมั้ง นี่
เดี๋ยวเราก็ไปฝั่งนู้นได้ดิ ใช่ปะล่ะ
ใช่เดี๋ยวเดินเดี๋ยวเอาไปให้ไก่เดินเอาไปรอบๆนี่แหละ ไป จะไปฝั่งนู้นมาก ไปค่ะเดี๋ยวไปฝั่งนู้นมากกวางเขาไม่ยอมเดินมา ไป มาค่ะเพื่อนๆวันนี้มาสวน สัตว์ที่แบบว่า เป็นสวนพักผ่อนหย่อนใจของพื้นที่ของเราตรงนี้เนาะ พื้นที่ของเรา <laughs> บริเวณที่ <laughs> เจ๊เขาก็ยังให้อยู่ มาหามันเก็บกินมั่ง นู่นเดี๋ยวไปหากวาง ไปหาจิงโจ้หาไก่กันก่อนตอนนี้เราไปหาไก่กันก่อน ซื้อมา เนี่ยค่ะเพื่อนๆก็จะเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวไปหาไก่กันก่อนเนาะ เฮ้ยตรงนี้มันจะกินหรือเปล่า เจ๊โยนไปสิเจ๊นั่นไง เดี๋ยวหนูจะโยนไป วันนี้อากาศดีนะเจ๊โยนเลย ของเจ๊มีกี่ถุงวะ
สามไง
เอ้า เนี่ยมันมาแล้วเห็นปะโยนปุ๊บก็จะมาเลย โยนไป
มันมอง
ไอตัวเล็กมา เร็ว
มันมองมันไม่มา
เดี๋ยวมันก็มา
พวกนี้มากันพึบเลย
ไอพวกนี้มากัน โยนไปนะห้ามกินกัน เห็นปะเนี่ยไอตัวเนี้ย มันชอบหยิบใส่มือ ชอบหยิบใส่มือ
ตัวเองมองตัวเองมอง
ชอบหยิบ เดี๋ยวไปให้ไก่มั่ง ให้ไก่ตรงนี้มั่ง วันนี้อากาศดีค่ะ มา นี่ไก่บ้านเขาเนาะ มาเพื่อนนี่ไก่บ้านเขา เดี๋ยวเราจะโยนให้ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนเห็นป่ะ อย่างนี้เนาะ เจ๊โยนให้ไก่กินมั่งอ่ะไก่อยู่ในเล้าก็มีนะ อ้าว มันไม่กินว่ะ ไก่ไม่กินเดี๋ยวไปหากระต่ายมั่ง ทำไมไม่มีใครสนใจอาหารฉันเลย ฉันอุตส่าห์ตั้งใจจะเอามาให้พวกเธอกินนะ มาดูไก่ฮอลแลนด์ น่ารักตายไป ไก่ นู่นมีอยู่ในเล้าก็มีนะคะไก่ เก็บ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  ไก่เขาน่ารักเนาะ นะ เจ๊เถิบจักรยานไปอีกหน่อยสิ ไก่เขาน่ารักเนาะ ตัวใหญ่มันไม่กินนะ มันสงสัยมันจะอิ่มว่ะเจ๊ ดูสิ นี่ค่ะไก่ ฮอลแลนด์ หน้าตาเป็นไง นี่น่ารักเปล่า
มันไม่กิน
น่ารักเปล่า
วิกวางมาแล้วเหกวางมาลูก
ไหน
นั่นไง
ไหน มีมาตัวเดียวเองเดี๋ยวมันไปอยู่ตรงนั้นไปเดี๋ยวเราขับอ้อมเราเดินอ้อมไปนี่แหละ เนี่ยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวจะ อ้อม สวนไปให้จิงโจ้ฝั่งนู้นจิงโจ้อยู่ฝั่งนู้น จิงโจ้อยู่ฝั่งนู้นให้เพื่อน กินบ้าไก่ ต้องเอาไปให้กวางให้กวางเยอะๆมันจะกิน กวางเขาชอบกิน ไป หนูไม่ถีบนะหนูเดินไป เพราะหนูต้องถือนี่ เนี่ยค่ะ บรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะร่มรื่น สวนสาธารณะที่มี สวนสัตว์อยู่ด้วยค่ะ เฮ้แบะ มันมาแล้วพี่ แพะของพี่มันมาแล้ว
มันจางมันจาง
พอแล้ว มันไม่กินหรอกโยนให้มันก็ไม่กินหรอกมาเอาให้เป็ดมั่ง
มันจาง
เอาให้เป็ดมั่ง เราจะเอาให้เป็ดมั่ง นี่เป็นเป็ด เมื่อก่อนตรงนี้มันมีกระต่ายด้วยนะตรงนี้มันหายไป
เหรอ
คนไม่รู้ก็เอาไปไหนแล้ว
เป็ดมันไม่มาหาเราสิ
ก็โยนไปเดี๋ยวมันให้กิน โยนไหม เห็นไหมมันมาแล้วทั้งนกทั้งเป็ดอะ เจ๊อย่าโยนลงบ่อนะ
มองไม่มันกระเด้งไป
โยนแค่ให้มัน
กระเด้งไป
มาแล้ววางมา
กวางมายี
วางมา
กวางมากวางมามาใกล้ๆเอมาใกล้ๆวิเป็ดมันเห็นเป็ดมันเห็นเป็ดมา
วางมานี่มา มาเจ๊มาป้อน เจ๊มาป้อนกวางเลยกวางมาเจ๊
กวางชิบ
ฟางย่างกวางกวางกวาง นั่นกวางไปกินเฉยบอกแล้วว่ากวางกินเยอะน่าเห็นไหมไอ้เจ้านี้ไม่กิน
เออมันกินอยู่
กวางไปกินนู่นแล้ว กวางมานี่มา กวางมันกลัวนะกวาง เดีย น่ะ กวางเห็นไหมกวางกินใหญ่เลย ต้องกวางกวางถึงจะกิน หมดแพะมันอิ่มแล้วแหละ
อ่ะหมดละเอาให้เอาให้
มามามาแล้ว กวางมานี่มา กวาง ไอ้พวกนี้มันไม่กินแล้วมันอิ่มแล้วไป พวกเธอให้เธอพวกเธอก็ไม่เคยจะกินหรอกฉันให้เธอเธอกินป่ะเห็นไหมน่ะยิงอีกต่างหาก
โยนใกล้ๆดิมันจะได้มาใกล้ๆ
มันก็วิ่งมา ปะเจ๊ เดี๋ยวเราไปล่อกวางออกตรงนู้น จิงโจ้เดี๋ยวเราไปจิงโจ้ก่อนตรงนี้มีจิงโจ้นะคะเพื่อน ไม่มีจิงโจ้นะ เดี๋ยวไปเล่จิงโจ้ออกก่อน เฮ้ยเห็ดอะไรเนี่ย เจ๊ เห็ดโคน เนี่ยเห็ดอะไรก็ไม่รู้นะ เจ๊มาดูสิเห็ดอะไรเห็ดโคนออกแล้วแล้ว เดี๋ยวรอให้กวางอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเห็ดก่อนพอดีค่ะตั้งเอมันตั้งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เนี่ย แป๊บนึงนะ เจ๊ไม่จับรถให้หนูก่อนได้ปะ
ได้ โอ้สักครู่ค่ะ เฮ้ยเห็ดอะไรอ่ะ
เห็ดโคนเจ๊จับรถให้หนูก่อน
จริงเหรอ จับแล้ว เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
เนี่ยค่ะเพื่อน
ดึงเลยเก็บขึ้นมาดิเก็บขึ้นมาแล้ว
ๆกินแล้วตายนะ
เก็บขึ้นมาเก็บขึ้นมา
เก็บทำไม
ก็เก็บขึ้นมาดูว่ามันใช่เปล่าไง
โอ้ไม่กล้าเก็บอ่ะ
ทำไมจับเหรอ
ไม่กล้าจับ เพราะส่วนใหญ่ถ้าเห็ดอย่างนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเห็ดอะไร ป่ะ มันเห็ดโคนเลยเนาะ
อืม
มันเห็ดฟางบ้านเราอะเนาะดูนี่สิ มันเห็ดฟางบ้านเรา ไปค่ะไปดูจิงโจ้กัน ฮะ จิงโจ้กัน ใกล้สถานีนะคะ นี่จิงโจ้ เจ๊โยนตรงนี้มันก็มา เอาโยนตรงนั้นเหรอ รถไฟ มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
มายัง มายัง
นี่ไงนี่ไง
มาไหม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออมันค่อยๆมาแล้วค่อยๆคืบมาแล้ว
มาดมก่อนมาดมก่อน
เจ๊โยนเจ๊มีสีขาวปะล่ะ
ไม่มีอ่ะ มี
เอาสีขาวมา โยนอันนี้เราโยน อันนั้นสีดำมันไม่มา มาละสีดำมาละเจ๊ ตัวดำมาละ มา ให้มันนิ่มๆ กินนิ่มๆ
โอ้ย
โยนใส่หัวเจ้าของ ไม่ เห็นไหมลูกมันออกมายัง
โอ้ย มีลูกด้วย
เจ๊โยนไว้โยนไปเดี๋ยวหนูจะถ่าย เห็นไหม ลูกมัน
เห็นไหมเห็นไหมมีลูกด้วย
อยู่ในนั้นนะคะ
ลูกมันอยู่ในตอง
เขาเรียกอะไรนะ ไอ้เจ้าตัวนั้นทำอะไรนะ
กินใหญ่เลยกินใหญ่เลยนี่ตัวนั้น
นั่นอะเอาอันอ่อนๆให้มัน
ตัวนั้นเอ๊ะกูจะมาดีไม่มาดีวะ กูจะยังไงดีวะ
เจ๊ โยนไปล่อทางมันไอ้คนนั้นมันขี้เกียจมันนอนกนุยมันอยู่ใต้ต้นไม้เออ มันต้อง บิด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 มันเออบิดบิดมันให้เรามีแรงโน้มถ่วงเอออย่างนั้นแหละ ฉลาดนะเนี่ยสองคนเนี้ย เห็นเปล่าเห็นเปล่าต้องล่อมัน ไอ้คนนั้นมันขี้เกียจ
ลุกละ
ลุกละ ลุกละ
โชลี่ทำท้องคุกคักคุกคักคุกคัก
เออ ลุกละไอ้คนนั้นลุกละ พอละพอละไอเนี้ยพอละเดี๋ยวไปกันต่อเจ๊ไป จะไปทีนี้ก็ ไปลุยกวางกันค่ะเพื่อนๆ ไปลุยกวางกัน จิงโจ้ได้แค่นี้ เขาไม่ค่อยมาเขากำลังนอนพักผ่อน นะคะ เดี๋ยวเรา จะเดินไป หาพี่กวางกันอุ้ยเจ๊ฝั่งนี้เต็มเลยเร็วมา กวางอะ กวางอะ กวางวันนี้ไม่เดินไปทางนู้นเลย เนี่ยค่ะรางรถไฟ เจ๊อย่าไปโยนให้มันพอแล้ว อ๋อถ่ายรูป <laughs> ค่ะเพื่อนๆ พาดูสวนสัตว์ สวนสัตว์แถวบ้านอยู่สวนสาธารณะสวนสัตว์แถวบ้านนี่ อยู่ จะไม่โยนกวางก่อนนะ กวางเขา แป๊บหนึ่งก่อนเด้อ แป๊บหนึ่งก่อนนะ จะเดินไปไหวรถไฟ
ลามาป่ะ
ฮะ
ลามาป่ะ
เนี่ยอะไรนะ เพื่อนๆคะเห็นปะนะคือ เขาเรียกอะไรนะเรียกไม่ถูกนะ นั่นนะกวางเขานอนอยู่ตรงนั้น
มองใหญ่เลยว่าเราเอาอะไรมาวะ
เออ มาแล้วเจ๊มาแล้ว มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยแพะมาก่อนเดี๋ยวกวางมา
วางลุกแล้ววางลุกแล้ว
ลุกยังมาเลยเจ๊เลย นกยุงมาด้วย <laughs> เจ๊ นกยุงมาด้วย เฮ้ยเจ๊มาโยนทางนี้ดีกว่ามันจะเห็นชัดกว่าวะ
จ้ะ
ตรงนี้มันจ้า
ฉันโยนตรงนั้นแหละ
ฮะ
ฉันโยนตรงนั้นแหละ
ตรงไหน
ตรงนั้นแหละ
ตรงนี้มันจ้า มันมองเห็นไม่ชัดว่ะ มาแล้วอ่ะวางมาละเอาแพะก็มาละ มาโยนนี่มา
นี่กวางมาแล้วเอ๋กวางมาแล้ว
นี่ไงบอกให้เจมาโยนนี่ไง
กวางมาแล้ว
มาเอาถุงมาทั้งถุงเลย
นี่ตัวนี้ก็มาเด้เต้เต้ ได้กินแล้วได้กินแล้วโอ้วักเติ้ลวักเติ้ล อ่ะวันวัน
โอ้ขี้อีกต่างหาก
X มาตึก
กินไม่พอ
X มาตึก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 
อ่ะ
เออ
อ่ะ อ่ะ อ่ะนู้น อันนี้เขาเรียกตัวอะไรวะเจ๊ เนี่ยตัวเนี้ย
ตัวลามะ
ลามะ
น่าจะใช่นะ
เฮ้ยกวางดำ
โอ้ยน่ารักอ่ะ
กวางดำ
นี่เธออย่าไปยุ่งของฉัน ถ่ายใหม่อ่ะหนึ่งสองสาม หนึ่งสอง ติ๊ก ติ๊กเดียว น่ารักน่ารักน่ารักเดี๋ยวถ่ายรูปให้
ไอ้กวางหมูไปไหนอะเฮ้ยมดไอ้ไม่ใช่มด <laughs> นกยูง
เห็นนกยุงเป็นมดตายแล้วเพื่อนสาว
นกยูง มาแล้ว เจ๊เดี๋ยวหนูดูอันนี้ก่อน ทางนี้ยังไม่ได้เลยเดี๋ยวมาทางนี้มั่งมาทางนี้มั่ง ทางนี้มั่ง
ก็
อาจารย์นี้บัง
ไปทางนู้น
เจ้านี้บัง
ไอตัวมันใหญ่ไงมันก็เลยบังหมดเลยบังหมดเลย
อ่ะ เนี่ยแล้วมันก็เวลาโยนให้เขากินเขาก็ไม่ชอบด้วยนะต้องจับในมือให้เขา
คนชินไง เราว่านะ
ต้องแบบว่าจับในมือให้เขากิน เฮ้ยเนี่ยเจ๊เนี่ยตัวนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย
ไหนอะ
เนี่ยตัวเนี้ย แพะแกะ
แกะ
แม่
นี่จำไม่ได้หรอ
แม่ อะไรของมันวะเนี่ย
มันไปไม่ถึงไหนเลย มันไปไม่ถึงไหน อ้าว
เออไอตัวเล็กอะ
มันไปไม่ถึง อ่ะ
ตัวเล็กอะ
วันนี้ละมาเอามานี่อันนี้ฉันให้ฉันป้อนฉันป้อนฉันป้อนรอแป๊บหนึ่ง
ตัวเล็กอะ อ่ะ ค่ะเพื่อนๆ
เดี๋ยวฉันจะป้อนเธอแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง
อ่ะเป็นไร
อ่ะ เธออย่ามากัดหูฉันนะ
อ่ะ
<laughs> ฉันมัวแต่ถ่ายรูปเธออย่ามากัดหูฉันนะ
อ่ะ โอ้ไปฮะ
เอ๊ะ ห้ามกัดนิ้วนะนิ้ว finger ของฉันล่ะ เธอกินมากจังเลยตัวใหญ่ตัวเล็กนี่เธอฉันให้เธอตั้งแต่ตรงโซนนู้นแล้วเธอจะมาอีกเหรอ เอ้น้องแองเกียอ่ะยับยับ กูเสียวมือจังเลยอ่ะเสียวนิ้ว <laughs> กูหิวแล้วฟาดนิ้วไปด้วย อ่ะที่รักอ่ะยับ เฮ้ย โอ้ไม่ได้ให้ไม่ได้ไม่ได้โอ้โหนกยูงร้องไม่ได้
นกยุงร้องไม่ได้ <laughs> นกยุงร้องกูมั่งกูมั่ง
นกยูงร้องนกยูงร้องกูมั่งกูไม่ได้เลย
<laughs> ตูมั่งตูมั่ง นกยุงบอกตูมั่ง
นกยูงบอกว่าเขาไม่ได้เลย
เจ๊
ให้กูมั่ง
ตูมั่งตูมั่ง
ตัวอันนี้มันกินเก่งมากเลยนะ ตัวลามะเนี่ย
ตัวใหญ่เหรอ ดูก็มันตัวใหญ่เจ๊ เฮ้ยไอตัวเล็กของเราอยู่นู่นน่ะเน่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 มาอ้อนเชียมาอ้อนเชียเอานกยุงไปอ่ะอย่าร้อง
มันไม่มา
อ่ะไป ไป อ่ะ อันนี้จริงๆแล้วมันมีหลายตัวนะเจ๊ ตอนนั้นอ่ะเขาเอามาตอนหน้าฝนตอนนั้นอ่ะหนูเห็นมีตั้ง3-4ตัวนู่น
เนาะ
อันนี้ก็เอาไปไหนอีกก็ไม่รู้อ่ะ กินไป มีเยอะซื้อมาให้เขาเยอะเลยค่ะ ซื้อขนมปังถุงละ1 ยูโรเอามาให้ เขากิน นะคะ
เธอไม่ต้องสะบัดหรอก
ก็ เนี่ย อ่ะ
เฮ้ยน่ารักน่ารักน่ารักเธอทำไมเป็นคนน่ารักอย่างนี้
อ่ะ
ดีเจ็บกัน ต้องเข้าแถวค่ะต้องเข้าแถวนะคะอย่าดื้อนะคะต้องเข้าแถวกันนะคะ
ดูแบบปกติกวางเขาจะมานะปกติอะกวางเขาจะมา
ต้องเข้าแถวนะจ๊ะ
เนี่ยกวางเขาไม่ยอมมาเลยเขาเห็นลามาเขาก็ไม่ยอมมา มีสีขาวมีสีดำด้วยนะ มากวางมา กวางมา
น่ารักมากเลยดูดู
นี่น่ารักเห็นป่ะเจ๊
ดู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 แถวดู
เจ๊ นั่น <laughs> อันนี้บอกชอบอย่างเดียวเอานกยูงไป นกยูงก็ไม่กิน เจ๊น่ะลูกมันน่ารักอ่ะเห็นป่ะ
ไหนอ่ะ
นั่นน่ะ
เออ
ลูกมันน่ะขาวอ่ะ ลูกอะไรนะลามะเหรอ น่ารักอ่ะน่ารักมากเลยอ่ะ เจ๊รถจักรยานเจ๊ บังคับมีครับอันนี้หนู มาลูกมานี่มา ลูกนี่มาอ่ะมานี่มา
เดี๋ยว
เร็วเร็วเร็วมานี่มา
ตั้งเวลากัน ขอตั้งเวลาก่อน
มานี่มากินเออ
2 นาที
นั่นน่ะ อ่ะ กินไปลูก
ท้องมันโคกลากโคกลาก
ลูกมันไม่ได้กินเลยว่ะ
นะ
ลูกมันน่ารักตายไปเดี๋ยวถ่ายให้เพื่อนๆดูนะ อ่ะ กินไปลูก หมดย่างของเจ๊
หมดแล้วอ่ะเนี่ย
ของหนูก็หมดแล้ววะ มันก็อิ่มพอดีแหละเจ๊เราซื้อมาตั้งเยอะ
เยอะมาก
เราซื้อมาตั้ง7ถุงเนาะ
ใช่ เธอนี่เธอตัวใหญ่นี่เธอกินเป็นปอนด์แล้วเนี่ยคนเดียวเนี่ยเธอไม่อิ่มเลยเหรอ
นั่นน่ะเจ๊ไอตัวเล็ก2ตัวนี้เอาให้กินหน่อย
โอ้ยน่ารักวิ่งมาช้ามากเลยอ่ะ
โอ้มันได้อยู่ตรงนั้น
หมด
เนี่ยค่ะเพื่อนๆ
ต๊ดคนตะเกียแล้วทีเนี้ยต๊ดคนตะเกียแล้ว
เพื่อนๆเดี๋ยวเอจะถ่ายให้ดูนะไอตัวที่นอนอยู่ตรงนั้นนะ อ่ะจะมากินกล้องฉัน เดี๋ยวเอถ่ายให้ดูนะ อ่ะ นู่นน่ะที่นอน อย่าบ้างนี่เห็นปะ ไอเจ้าตัวที่นอนลูกของไอเจ้าตัวเนี้ย มันซูมเนี่ย ไอละมามา เห็นไหมคะ เห็นไหมคะเพื่อน นั่นแหละไอเจ้านั่นแหละ เป็นลูกของไอเจ้าเนี้ยเขาก็นั่งเฉย เขาไม่สนใจใครอะค่ะตอนนั้นเห็นปะ <laughs> นี่แหละค่ะว่างๆกิจการศุกร์เสาร์อาทิตย์ไอ้สองคนนั้นเขาหยอกล้ออะไรกัน สองคนนั้นเขาหยอกล้ออะไรกัน
อยู่ที่นี่ ปั่นจักรยานเป็น10 โลกูก็ไปได้
เนี่ยค่ะ
อยู่เมืองไทย
กิจกรรมว่างๆของเอ
ไปนิดเดียวก็ต้องขับรถใหญ่
ก็คือ กิจกรรมว่างๆของเอก็คือซื้อขนมปังเอามาให้สวนสัตว์แถวๆนี้ค่ะแต่ว่าไม่ค่อยได้ถ่ายนะคะเพื่อนๆเพิ่งจะมีเวลามาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันเนี่ย นะคะ ไม่ค่อยได้ถ่ายเพราะอะไรบางทีเรามาบางทีฝนปล่อยๆมั่งบางทีเรามาบางทีเราไม่ได้เอาไม้ selfie stick มามั่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายเฮ้ยมันฉี่ ได้ยินเสียงฉี่ถึงเนี่ยเลย
ประชดเหรอ กินเสร็จแล้ว
ฉี่ไม่พอตดอีกโอ้
ประชดเหรอ
<laughs> เจ๊ มาละฉี่ไม่พอตดอีก เนี่ยลูกกวางน้อยน่ารักมากเลยเห็นไหมคะเพื่อนๆ เนี่ยก็เอาบรรยากาศมาให้เพื่อนๆดูกันนะคะ เดี๋ยววันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวดูนกยูงเนาะ นกยูง นกยูงนะ เห็นไหม เจ๊ลูกมันยังไม่ออกมา
แล้วเคยเห็นโรงรางรถไฟเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ฮอลแลนด์นี่แหละ
เจ๊
จ๋า
ดูลูกมันอยู่ตรงนั้นก็ไม่ออกมานะเห็นปะ
เออน่ามันไม่ได้มากินเลย
เออ
สามตัวนี้ก็เพิ่งมาดูดิ ตัวเองไปไหนมา
เพิ่งเห็นนะ ไอคนนั้นร้องตลอดเลย
นกยูง
ฮะ เราเอาเข้าไม่ได้เนาะเราโยนไปไกลๆไม่ได้หรอก
อืม
แต่ไม่เป็นไรพอ
เอ๊ะกินกิน
กินเสร็จเนี่ยสามตัวนะเพื่อนๆเดี๋ยวจะซูมให้ดู นะเห็นปะ
ดูกินหากินหญ้าข้างนอก
เห็นไหมคะนั่นน่ะเขาไม่ยอมมากัน เขาแบบ อยู่แถวนั้นเขานอนอยู่แถวนั้นน่ะเด็กๆก็นอนอยู่แถวนั้นนะ เขาไม่ยอมมากันนั่นน่ะ ลูกของกวางนะคะเพื่อน ไม่ยอมมากัน
นี่ลูกแกะมันน่ารักจริงๆนะไม่แกะมันแกะ
ไปกันค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะบ๊ายบาย เดี๋ยวเราก็จะถีบจักรยาน <laughs> ถีบจักรยานไปทางไหนดีกี่โมงแล้วเจ๊
นะ
กี่โมงแล้ว
อู้6 โมงแล้วเหรอ
โมงละ
ไวจังอะ
จริงเหรอ
เออ
พี่ทำกับข้าวให้รบยัง
ไม่ทำทำไม
ไม่ได้ทำเหรอ
เขาไปข้างนอกกับเพื่อนเขา
อ๋อเหรอ
อืม กลับไม่รู้กี่ทุ่มกี่ยาม
อ๋อ เดี๋ยวเราไปเด็ดแล้วเอไปทำกับข้าวให้ลุงฮันเดี๋ยวเราไปเด็ดแบล็คเบอร์รี่กันไหม
ฮะ ไปเจอกันที่บ้าน ไปเข้าห้องน้ำก่อน
<laughs> เจ๊เข้าท้องร่องตรงนี้ก่อนนะ
ไปบ้าน
<laughs> ไปบ้านเหรอ แน่ใจนะว่าจะ
ถุงเมื่อกี้ดันทิ้งไปใส่เชอรี่
อัด ฮะ
ใส่เชอรี่ พ่อเอ๋ไม่ยินนี่หว่า
อ้าวทำไมอ่ะ นกยูงค่ะ นกยูงค่ะ ทำไมเหรอเจ๊
ไอ้